พี่สายจะย่างกล้วยนิ่มชั่วโมงกว่า ชั่วโมงประมาณ 15 นาที เพราะว่ามันจะได้ไฟเบาแล้วอุ่นเข้าถึงด้านในเนื้อในกรอบนอกนุ่มในหวานธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลก็ได้พี่สายนะคะกล้วยปิ้งสายสุวรรณขายมาตั้งแต่ปี 42 ครับพี่สายไปเรียนมาจากลุงจ้ะลุงเขาอยู่ร้อยเอ็ดก็เลยไปขอสูตรจากลุงไปเรียนจากลุงมาแล้วก็มาฝึกฝนตัวเองเพิ่มขึ้นเทคนิคการย่างมันจะลำบากมากค่ะเริ่มจากดูแลไฟแล้วก็ปรับระดับไฟกล้วยแต่ละระดับมันจะไม่เหมือนกันพี่สายต้องไปก่อไฟให้ไฟมันแดงแล้วอุเลย มันต้องใช้ไฟถ่านที่ไฟแรงเพราะพอเรากบขี้เถ้าลงไปแล้วมันจะดับแล้วก็ยังไม่ต้องเอาออกจากไฟเราก็ทำไปเรื่อยๆลูกค้ามาเราค่อยทำให้ เพราะว่ามันจะได้ไฟเบาแล้วอุ่นเข้าถึงด้านในเนื้อในกล้วยจะหวาน มันต้องใช้ความชำนาญอย่างเดียวแล้วตอนนี้ พี่สายใช้กล้วยเพชรบุรี แต่ว่าสั่งไซส์จัมโบ้จ้ะมันจะหวานกว่ากัน หวานธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลก็ได้น้ำเชื่อมก็ได้ กรอบนอกนุ่มในเนื้อกลาง เนื้อนิ่มๆพี่สายจะย่างกล้วยนิ่มชั่วโมงกว่า ชั่วโมงประมาณ 15 นาทีกล้วยห่าม 45 นาที เนื้อกล้วยทุกอย่างตามออเดอร์ลูกค้าสั่งถ้าลูกค้าอยากได้ถูกใจก็โทรมาพี่สายก็จะเลือกไว้ให้พี่สายถ้าไม่สุกพี่สายจะไม่ปล่อยให้ลูกค้าเพราะถ้าลูกค้าเขามาเขาไม่รู้เขานึกว่าสุกแล้วเขาก็จะบอกว่าสุกแล้วแต่เราอะความชำนาญของเราเราจะบอกว่ายังไม่สุกไม่ใช่เราไม่อยากขายนะคะ มันไม่สุกข้างในแล้วมันจะฝาดข้างใน ถ้าเป็นชุดเล็กจะ4ลูกเล็กนะคะจะ30 บาท ถ้าไซส์จัมโบ้ก็จะ6ลูกจัมโบ้50 บาท ถ้ามันลูกเล็กเกินไปพี่สายก็จะใส่ให้ลูกค้าเพิ่มเติม แล้วก็จะไม่ได้ fix ตรงว่า6ลูกเลย หรือว่า4ลูกเลยพี่สายอยู่ที่ถนนจงสวัสดิ์นะคะ อยู่ขวามือทางที่จะเลี้ยวไปโรงเรียนมหาพุทธาราม มาถึงเจริญกรุง22 ถ้าอยู่ฝั่งพี่สายก็เจริญกรุง33จ้าถ้าคนไหนมาไม่พี่สายไม่มีของให้ก็จะนี่กันเพราะพี่สายใช้เวลายากนะคะ ถ้าทานเนื้อไหนก็ให้ลูกค้าโทรมาแจ้งล่วงหน้าเลย ทุกคนจะได้เนื้อตามที่ต้องการนะคะ เปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันจันทร์นะจ๊ะ8 โมงคือสำเร็จรูปพร้อมขายถึงประมาณบ่าย 3บ่าย 3 โมงครึ่งจ้ะ